ญาติของเยาวชนวัย สิบเก้า ปีที่ถูกกลุ่มชายอ้างว่าเป็นตำรวจอุ้มหายไปจากบ้านพักในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราเข้าร้องกับกองปราบปรามค่ะหลังแจ้งความตั้งแต่เดือนธันวาคมแต่ว่าคดียังไม่คืบหน้า ครอบครัวศรีคโชติซึ่งเป็นพ่อและแม่ของเยาวชนอายุ สิบเก้า ปียื่นหนังสือร้องเรียนต่อกองปราบปรามเพื่อขอให้รับคดีที่บุตรชายถูกอุ้มหายไปในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราโดยได้แจ้งความกับตำรวจท้องที่แต่คดีไม่คืบหน้า ล่าสุดญาติพยายามติดตามคดีและนำหลักฐานหลายอย่างส่งมอบให้กับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองฉะเชิงเทราแต่พนักงานสอบสวนกลับไม่รับหลักฐานดังกล่าวโดยให้เหตุผลว่าหลักฐานไม่สมบูรณ์
เพราะว่าตอนนี้ขนาดมี หลักฐานเพิ่มเติมว่ารู้ว่า สัญญาณโทรศัพท์มาจากไหนหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ยังไม่มีไม่ไม่สามารถที่จะเอาหลักฐานตรงนั้นอะเข้ามาให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้หนูก็ไม่รู้ว่าทำไมก็เป็นเหตุผลที่หนูต้องมาที่นี่อีกครั้งหนึ่ง
ขณะนี้ตำรวจที่เข้าข่ายเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของเยาวชนถูกสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนและได้รับการประกันตัวค่ะส่วนประชาชนสองคนมีหนึ่งคนหลบหนีไปส่วนอีกคนก็ถูกควบคุมตัวอยู่ที่เรือนจำจังหวัดชลบุรีสำหรับเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่อประมาณวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เยาวชนชายวัย สิบเก้า ปี กำลังอยู่กับบ้าน หลังจากนั้นก็มีชายสี่คนบุกเข้าไปที่บ้านพักอ้างกับญาติว่าต้องการควบคุมตัวเยาวชนคนนี้ไปสอบปากคำเกี่ยวกับคดียาเสพติดหลังจากนั้นญาติก็ไม่สามารถติดต่อกับเยาวชนคนนี้ได้อีก จึงได้เข้าแจ้งความเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคมต่อมาสืบทราบว่า สองในสี่คนเป็นตำรวจสังกัดสถานีตำรวจภูธรเมืองฉะเชิงเทรา